ปรากฏว่า11 ไตร11 ไตรก่อนเมื่อกองเกียรติยศเรื่องผู้อัญเชิญจะหีบเพลิงได้กำหนดตัวไว้แล้วอย่าลืมนะครับเมื่อท่านเดินทางมาไปบริการน้ำนะครับอย่าลืมนะครับบริการน้ำของนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาที่เราจะดูว่ามีทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ประมาณ5ท่านนะครับโดยเฉพาะตำรวจนะครับโดยที่โต๊ะ ค่ะ สารวัตรเจ้าภาพให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า
สำเร็จหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจจากโรงเรียนตำรวจภูธร
ครับคณะญาติตั้งแถวรอรับหีบเพลิงพระราชทานครับ และเพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับ
ประวัติและตรีอนุรุตกฤษณะการเกต รองผู้บัญชาการผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมพันตำรวจโทปิยวัฒน์
ขณะนี้ขบวนหีบเพลิงพระ
และโศกนิ่งในอีบศพปรากฏณเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายทั้งปวงนั้นของทางราชการ เมื่อลาดตระเวนมาถึงบริเวณอำเภอรามันจังหวัดยะลาได้เกิดเหตุระเบิดนามภักดีสิบตำรวจเอกประเสริฐรอดกุลเสียงคือบ้านเกิดกำเนิดการ ถิ่นอีสานมีพี่น้องท้องเดียวกัน เป็นหญิงหนึ่งชายสี่ดีหนักหนานี่เหตุครั้งนี้เพราะแช่เชือนมีเงื่อนไขให้สิ้นคนรักเจ้านานเต้านาน
ณัฐพงษ์บุญโกมล ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล
ปริยัติธรรมานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลระโนดเขตหนึ่ง พิจารณาผ้าบังสุกุลไตรพิเศษสำหรับประธานสงฆ์
เที่ยวเลยสวยเลย
ตอนที่ไหน เอาแบบนั้น
ของเกียรติยศตรงหน้าเราว่า วัตยา วัด
เจ้าภาพขอเรียนเชิญครับมาเตรียมตั้งแถวรอรับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บุญโกมล นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ นะครับในชีวิตของการรับราชการคณะเจ้าภาพก็ต้องกราบขอบคุณ พวงไทยโอสถธรรม เติมธรรมะใช้ชีวิตพิชิตโรค เติม โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคใต้และในเขต
ช่วยด่ารองผู้การ รองผู้การ